แม่อย่าเพิ่งรีบนอนไปสิจ้าที่รักจ๋า
ก็อยากนอนแล้วอ่ะ
เอาแล้ว
แม่มานั่งข้างบนก่อนมานั่งข้างบนก่อนพี่มีอะไรสนุกสนุก
อะไรเหรอเพคะ
อ้าว
พี่กุล
จ๋า
ก่อนจะนอนเนี่ยต้องรำถวายมือให้อีนี่ก่อนไหมเนี่ย
ทำเฮ้ยใช่ที่ไหนแล้วอีนี้ต้องทำถวายมือ
ทำไม
เอาเหรอ
นี่ใครบาวไม่กูเนี่ย
เฮ้ยพี่ แล้วจะเข้าหอแล้วอ่ะฉันยังทำไม่เป็นเลย
เอาไง ทำไม่เป็นโอ้โหไอเรื่องทำนี่
อ้าว
ฉันนอนแล้วนะ
ไม่ต้องมีคนสอน
นอนนิ่งๆไป
ฮะ
นี่มีคนสอนมีคนช่ำชองเลย
เลย จริงเหรอ
ไอ้บอยสอนพระองค์ท่านเร็ว เร็ว
ทำยังไงอะพี่ทำไม่เป็น
เร็ว
เรื่องเที่ยวกะลีไว้ใจก็กระหม่อม
มึงไม่ต้องบอกหรอกคนอื่นเขารู้อยู่แล้วล่ะ สันดาน
พง
เอายังไงดี
เอาไปหาใช่ไหม
ฮะ
ปิดไฟใช้แน่นเลย
ปิดไฟ
ถอดเสื้อผ้า
ถอดเสื้อผ้า
กินเบียร์สัก3 กระป๋อง
เบียร์3 กระป๋อง
เบียร์3 กระป๋อง
ตาลอยๆนะเราตาลอยๆเนี่ย
ไปลอยเหี้ยไงไฟจะออก
เฮ้ยเอายังไง
รางวัลก็ไม่ได้
เฮ้ย
เบียร์สัก3 กระป๋อง
อ่ะ
เออแบรนด์สัก3 ขวด กล้วยสัก2
โอ้
หวี
กล้วย2 หวี
เออรับรอง
เป็นยังไง
เป็นไงปึงปัง
ท้องเสีย
เฮ้ย มาโถไม่ได้เรื่องเลย
ไม่เคยถูกผู้หญิงเลย
สาบานให้ฟ้าผ่า
เฮ้ยเขาไม่เล่นถือสาบานหรอก
โอ๊ย
อุ้ย เธอจ๋า
หลับ
แม่
หลับ
แล้ว
รีบหลับเลย
แล้วโอ้โห
โถ
หลับแล้ว
อยากจะมาเล่นสนุกกับเธอจังเลยอ่ะเหลือกล้วยเขามีให้ขี่มาขึ้นซ้อนกับพี่ซิมาโยกมาโยก
เฮ้ย เยอะ
สกูตเตอร์แล้วก็มีให้ขับเอาจับเอวพี่สิครับมันมาโยกมาโยก
เฮ้ย
แหม
โอ้เป็นไง
ฮะ
หายกูปลาของมึงทิ้งได้ไหมเนี่ย
สุดยอด
เดี๋ยว
นอนเฉยๆมึงอะ
พระองค์หม่อมฉันนะเดินทางไกลมาง่วงอ่ะ
แหม
โอ้
แล้วน่ารักซะด้วย
วันเกิดด้วยฉลองเลย
ฉลองเลยพี่ค่ะ
ฉลองเลย
ฉลองเลยปาดหน้าเค้กพี่ค่ะ
ปาดหน้าเค้ก
เออเป่าเทียนก่อนที่
หม่อมฉันนอนแล้วนะเพคะ
ตัวเองจะรีบนอนไปไหนล่ะ
เราจะทำอะไรอีกแล้ว
วันนี้
อุตา
วันเกิดหนูใช่ไหม
แม่วันเกิดหนู
ใจ
อีหนู
เจ้าของรถ2ขอไข่คอควาย3628กรุงเทพซูซูกิเปิดกระจกไว้ไปที่รถด้วย
รถ
ไปไหน
ฮะ
ไปไหน
กูจะไปเยี่ยว อะไรอ่ะ
Happy Birthday นะจ๊ะหนูจ๋า
ทำไม
จ้า
ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้
ตึงโป๊ะ
คงต้องหลงรักเธอแน่เลย
ตึงโป๊ะ
ควรหยุดไหม ใจเจ้าเอ๋ยยิ่งคุณเคยยิ่งทรมาน
หอม
เนี่ย
หัวใจ
ถ้าคิดถึงจนกลายเป็นรัก อยากกอดเธอขึ้นมา
โอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ทำไง
แม่
นอนกอดหมอนถอนหายใจเพลอเมื่อไร หัวใจก็เฝ้าแต่คิดถึงเธอ
ใจก็เฝ้า ไม่ไหวแล้วเว้ย
เฮ้ย แหม
เดี๋ยวอีบอย
ฮะ
ไอ้นี่มึงง่วงแล้วมึงหมดฤทธิ์เนี่ย
นี่อีบวยไปทำปากมาใหม่เหรอ
พวกกูก็เล่นกันเรื่องมึงจะหลับอย่างเดียวเลย
เฮ้ยไอ้มด
นี่ก็ดึกแล้ว
ฉันนอนแล้วนะ
นอนก็นอนจ้า
หนูง่วงนอนแล้วอ่ะ
โอ้หนู
จะนอนอย่างเดียวเหรอ
ใช้คำว่าหนู
หนูง่วงแล้วอ่ะ
โอ้หนูตัวเท่านี้รู้หนูจะขนาดไหนเนี่ย
พง
เฮ้ยยังไงดี
เอ้า บรรทมไง บรรทม
นอนนะ
พระองค์ก็นอนไปสิ
ก็ไม่เคยอะกับผู้หญิงอะ
ไม่เคยรู้งี้ส่งคลิปให้ดูสักดีแล้ว
ยังไงดีอะ
พระองค์พระองค์พระองค์
โอ้
ฮะ
เดี๋ยว
อะไรล่ะ
จะมานอนครอบหม่อมฉันอย่างนี้ได้ยังไง
แล้วเขาทำกันยังไงอะ
ถ้าทำไม่เป็นก็นอนก่อน
แหม คิดซะว่า
โอ้โห
คิดซะว่าเมื่อก่อนเราที่ตลาดแกน
เมื่อก่อนไอ้บ้า ฉันไม่ได้ไป ไปบ่อยสิ
อยากรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
อยากรู้
ถ้าเธอรู้จักฉันแล้วเธอจะตกใจ เพราะฉันนี่แหละ ฉัตรแก้ว
ฉัตรแก้ว
งอนแล้วเนี่ย
ไม่เชื่อ
โอ้ยจะว่าไป
เหมือนทวีป
ใช่จริงด้วยอ่ะ
ฉัตรชัยนอนต่อ
พี่ฉัตรแก้วมาได้ยังไงจ๊ะ
ก็พี่เป็นห่วงพี่กลัวพี่กุลจะเกิดอันตรายพี่ก็เลยรีบมาหาเนี่ยเห็นไหมนี่ก็นอนกอดพี่กุลแบบนี้พี่ทำใจไม่ได้
เขาเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงจริงเหรอ
จริง
พี่ไม่ไว้ใจอ่ะเอางี้
เอาไงดีอ่ะ
พี่กุล
จ๋า
เดี๋ยวทางนี้พี่จัดการเองพี่กุล ไปแอบไปหลบ
ได้
ไปอยู่ในที่ปลอดภัยอย่ามาอยู่ตรงนี้เลยนะ
ให้ฉันไปนะ
จ้ะเดี๋ยวพี่จัดการเอง
ไหวไหมนะพระองค์อะไปก่อนนะ
โอ้ยดูสิกำลังหื่นเลยอะ
แหมอีตัวนั้นหาทางเข้าตั้งนานเลย
โอ้โห พระองค์ระวังให้ดีนะ
ทำไมอะ
ดูนอนที่
กูถ้าเขานอนงี้กูจะเข้าทางไหนเนี่ย
เอาแล้วแต่สะดวก
มาถ้าพระองค์เข้าไม่ได้เดี๋ยวหม่อมฉันจะเปิดทางให้เอง
โอ้ยสันดานไม่ต้องยุ่ง
ไอ้บอยบอกสวดยัด
โอ้ยนอนโคตรดิ้นเลยอ่ะ
โอ้โห เหมือนทวีปจริงๆเว้ย
มาถึงห้องนอน
เอาละเอาละให้เนี่ยเพราะหัวหน้า ให้เกียรติแค่การแต่งตัวพออย่าให้เกียรติเสียงเลยโอ้โหหมีดัดเสียง
มาถึงห้องนอน
โอ้โห
องค์กษัตริย์
ระนาดรับได้ด้วยว่ะ
เกิดความกำหนัด นึก
ฮันแน่
ที่เสียวซ่านความรู้สึก หัวใจระทึก เต้นที
อันนี้นมไข่
ช่างมาดแมนแฮนซัม ช่างมาดแมน แฮนซัม
เสียงหลงเสียงไหลเลยไหมล่ะ
แม่ช่างหล่อ ล้ำพิลึก โอ้ยอย่าใส่โอ้ย
โอ้โหโอ้โห
ขนลุกจริงๆนะกูว่า
เดี๋ยวหวยออกไป
ช่างมาดแมน แฮนซัม ช่างหล่อล้ำพิลึกโอ้ยอย่าจับโอ้ย หัวใจน้องปัก เน้นปึก หัวใจระทึก
ตาย
ทีเนี้ย ถ้าเนี่ยฉันถามจริงอะแกอยู่คณะเนี้ยมานาน แม่เขียวตอนสาวๆแกเป็นอย่างนี้ไหม
บอก มิสแกลน เดี๋ยวเจอกัน
เนี่ยแหละเขาร้องงะอย่างเงี้ยแหละ
หนูจะ ให้ฝัน ฟรีฟรี
ลิเกชัยนาท
ชายแต่นี้ โอ้ยองค์ชายเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
ฮักคอฮักคอไอ้เท่งฮักคอฮักคอไอ้เท่ง
อ้าว ละเมอละเมอ ร้องเพลงจัด หักคอไอ้เทงจะ
พระองค์ระวังนะพี่ค่ะ
จะไปหักคอไอ้ใบ
เขาจะหักคอพระองค์แล้วพี่ค่ะ
ตายไหมเนี่ยองค์ชายไปคะ ชายหลับไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
โอ้ยตายแล้ว
โอ้โห
พี่เศร้า
หนู
หนูด้วย โอ้โห
จ๋า
คิดถึงหนู
นั่นก็จ๋าด้วย
คิดถึงจริงๆเหรอ
โอ้ยหนูน่ารักจังเลย
โอ้โห
หนูใช้น้ำหอมอะไรเนี่ย
ทำไมเหรอจ๊ะ
โอ้ยเหม็นขึ้นคอเลย
ตายแล้ว
สงสัยจะยี่ห้อทิพรส
บ้าเหรอ องค์ชาย
บ้าอะไรทิพรส
ผมฉันว่าองค์ชายอยู่ตรงนี้มันไม่ปลอดภัยหรอกเพราะว่าหลายคู่หลายสายตาเขามองกันน่ะ
เผาขน
นี่มึงไม่มีอะไรเล่นหรือไงเนี่ย
ไอ้บอยมึงกลับไปนอนไป
สั่นแล้วมึงยังทำลาย
องค์ชายไปคะหม่อมหนูว่าองค์ชายเราไปหาที่ เงียบ หาที่เงียบๆทำอะไรกันสองคนสองคนดีไหมเพคะ
ได้เลยจ้า
โอ้ยตายแล้ ว
ใจเย็นพงใจเย็น
แหม
ใจเย็นเป็นผู้หญิงไม่
นานๆกูจะเห็นหัวหน้ากูกระสั่นสักที
เพคะเดี๋ยวตามหม่อมฉันไปเลยดีกว่าเดี๋ยวอุ้มไปดีกว่าอุ้ม
ไปเดี๋ยวพี่อุ้มเอง
โอ้โห
เดี๋ยวพี่อุ้มเองหนู
ใครจะอุ้มใครเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวพี่อุ้ม
องค์ทำให้ดีอย่าล้มมานะ ถ้าล้มมาไม่รับประกันนะพง
โอ้โอ้
โอ้ทำไมเกิดอะไรขึ้นพี่ครับทำไมถึงร้อง
โดนไอ้เทงหักคอ
หนักเหรอ ตกใจนึกว่าโดนอะไรกัด
โอ้ชายอย่าใส่อย่าใส่หม่อมฉันโอ้ตายแล้ว
โอ้โห
โอ้ชาย
แม่ แม่ แม่
ก็หม่อมว่าตรงนี้เลยก็ได้พะยะค่ะไม่ต้องเข้าไปหรอก
องค์ชายองค์ชายอย่าล้วงนะอย่าล้วง
อย่าล้วง
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
แบบนี้ไม่เอา
โอ้โห
ตีตูดเลย
ตีตูดพระองค์เบาค่อยตี
ทำไมเหมือนกูดูหนังเอ็กซ์ไงไม่รู้
มึงไปดูแผ่นไหนมาไอ้บ้า
ไปก่อนนะ
นั่นขยี้หัว